จะเป็น
ก็ร้อยกว่าปี
เออ
ถ้าหยิบมาบอกอันเนี้ยเหมือนพ่อทา อ่าเหมือนพ่อเงินบางคลานด้วยอย่างเงี้ยคือชัดเจนว่า อันนี้เป็นทองผสมร้อยกว่าปีแน่นอน ก็จะมีกล่องนี้ก็เก่ากึกมาเลย อ่าก็เก่ากึกมาเลย ก็ ชุดนี้ ชุดนี้นะผมซื้อมาสองหมื่น
เอาเท่าไหร่ครับพี่ชุดนี้
แต่ อย่างหนึ่งเนี่ยเป็นของที่ มีอันหนึ่งชอบมาก ของที่หามานาน วันนั้นเนี่ยใครได้ ตะกรุดพ่อลุงจากผมไป
พี่วรโชติ
พี่วรโชติใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็วันนี้ได้มาอีกอันหนึ่ง นี่อันนี้เป็นสำริดโบราณนะแจ็ค
ไอ้ตะไอ้ตะโพนวะ ใช่ไหมไอ้เขาเรียกอะไร
นี่เป็นสำริดโบราณ
วันนี้ผมนั่งขำอยู่โบหวนเนาะขำห้าแปดเลยไม่ใช่
เป็นบาทอะ
ชุดเหมาไม่เคยมีคำว่าผิดหวังครับพี่อนุวัฒน์
ได้อะถ้าอยากให้ยังอบอุ่นอบอวลมีความสุขประทับใจ ก็อยู่ที่คอมเมนต์ของพี่ๆเพื่อนๆแล้วล่ะ
ได้แค่ชมครับตังค์ไม่เยอะอ่า
อ่านี่ นะ สำริดโบราณอันนี้
โอ้โห
เนี่ยถ้าคุณได้ไปคุณก็ดูสำริดเป็นอะ
อันนี้น่าเป็นอย่างนี้ไอ้
คล้ายๆหัวไม้ตะพด
อื
บางคนก็เรียกบาทตัน
ม
เออ
เออ
แต่บาทตันน่ะเขาจะเป็นบาทเลย
อืมอืม
อ่าถ้าบาทตันเขาจะเป็นบาทเลย
เหนือเหมือนไอ้พวกตัว บาทตันพี่โอคุณบอก
อ่าใช่ก็
บาทตันเป็นเครื่องรางโบราณ
ก็ บาทตันผมมีจะเป็นบาทเลย
นี่ก็เป็นทรงบาทได้นะบาทมันอยู่ที่ตั้งด้วย
อ่า
เออเนี่ยเป็นบาทนะประธาน
นะครับอ่ะสำริดโบราณบาทตันตรงนี้ใครที่ได้ไป นี่ คุณก็จะดูพระสำริดโบราณได้หมดอันนี้เป็นองค์ครูชั้นดี
เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้เป็นบาทเลยนะเครื่องรางไงไอ้เป็น
อ่า
วัดวัดตามเป็น
เป็น
เหมือนพระเชียงแสน
ใช่
เป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์นะครับสมัยก่อน
เป็นตัวเป้งอ่ะ
อืมเป็นเนี่ย
อ่า เนี่ยแบบเนี้ยใครที่อยากได้ไปส่องเป็นองค์ครู
เป็นห่วงเขาไอ้
เป็นพันปี
เออคือมีหลายหลายองค์
อ่า ใครที่อยากได้ไปส่องเป็นองค์ครูอ้าวดีสุดๆใช่ไหม
เท่าไหร่ครับพี่
นะ ถ้ารายการแรกสนุกตื่นเต้น ก็ต้องให้เขาแบบประทับใจ สำริดโบราณบาตันอันนี้ อ่าสำริดโบราณบาตันอันนี้
นี่ของเก่ามากเลยเก่ามาก
อันนี้เก่าอันนี้หกเจ็ดร้อยปีเป็นอย่างน้อย
ก็ที่สมัยยุคลพบุรีอ่ะ
มีบาตันมีกินไม่มีอดเก่ามากครับพี่โอคุณ
ๆบ้านตอนลันนา
อ่าเนื้อเหมือนพระเชียงแสนบาตัน
ล้านนา
ใช่
เครื่องรางโบราณ
อ่ะไม่ต้องตกใจนะรายการแรกที่ผมให้ นี่ เอาไปเป็นองค์ครูอันนี้บูชาดีมีเป็นเครื่องราง
อืมโอ้โห
นี่แล้วเป็นสำริดด้วย
อืม
ใช่
เอาเอาเท่านี้
เท่าไหร่พี่
นี่ เอาสี่พันสอง
สี่พันสอง
เอาสี่พันสองร้อยบาทยังไงก็ต้องเป็นหมื่น
ปิดแล้วตามด้วย สี่พันสองร้อย บาทครับ อ่าเอา สี่พันสองร้อย บาทพี่ปิดแล้วตามด้วย สี่พันสองร้อย
อ่ะ สี่พันสองร้อย บาทสำหรับบาทตันสำริดโบราณ อันนี้จะไปดูเชียงแสนจะไปดูเชียงรุ้งจะไปดูอะไรได้หมดเลย
ผ่านลมเอาไว้ดูสนิมเกาะ
อ่าเอาว่าใครที่อยากจะศึกษาพระ การจะหาสำริดโบราณน่ะไปส่องเป็นองค์ครูคุณต้องจ่ายหลักแสนไง
อืม
อ่าหลายหลายหมื่นหรือเป็นแสน
ใช่ โอ้โห
นี่แบบนี้เอาสี่พันสอง ที่ให้สี่พันสองพอได้มาไม่แพงก็ให้ไม่แพง
ดูเทวรูปได้เลย ปิดแล้วตามด้วย สี่พันสองร้อย บาทนะครับ
เดี๋ยวผมใส่ไข่ปลาก่อน นี่ โดนเก๊กันนะอันหนึ่งอ่ะเป็นหลายหลายเป็นหลายเป็นหมื่นก็มีนะ
อืม
อะไรที่คุณได้ไปแล้วเนี่ยนอกจาก นะครับมีพุทธคุณ นะฮะ
ราคาความรู้คุ้มเลยอ่า
นะฮะ
อันนี้ไว้ศึกษาศึกษาโบราณได้
สุดยอดครับอาจารย์
ดูสนิมดูความเก่าเนี่ย
ใช่ นี่
ของแร limited เลยครับ
เราก็ยังป้องกันคุณใส่ได้ด้วยนะวัดตันนะครับ
ก็ถ้าไม่งั้นไม่เป็นเครื่องรางที่คนสมัยก่อนใช้กัน อ่ะโอแสดงว่าเขาอยากเก็บไว้เป็นองค์ครูเวลาเราเอาไว้สอน
อืม
ตอนเราเข้าคอร์สสอน อ่ามาเพื่อนๆต้องพิมพ์คุยกันนะเกี่ยวกับเรื่องพระเพราะปกติอะอารมณ์ feel เนี้ย ผมอยากคุยละ อ่ะกล่องนี้ เป็นพระยอดนิยมทั้งหมด ผมขอเอาออกอย่างเดียวอะ โอ้โหนี่เปิดมาเดี๋ยวเห็นข้างในเลย อ่ะ ผมเอา ตะกรุดออกอันเดียว
อืมโอ้โห
นี่ พี่พี่นะครับผมเอาตะกรุดออกอันเดียว
คุณลอง ใช่ครับที่สำคัญป้องกันคุณใส่ด้วยพี่โอคุณ
ใช่
โอ้โหเอาตะกรุดออกอันเดียวนะพี่
อ่ะ ในกล่องนี้ทั้งหมดพี่ๆพิมพ์ปิดกันได้ทันนะ กล่องนี้ให้ประทับใจเลย เอาหมื่นสาม
เอาหมื่นสาม
พระเต็มกล่องหนึ่งหมื่นสามพันบาท
ใครมีทุนทรัพย์ปิดทีครับผมอยากเห็น
ใครมีคุณทรัพย์ปิดดีผมอยากเห็น
อ่า โอ้โห
อ่ะอย่างอย่างเช่นในกล่องนี้ นะผมเอาตะกรุดออก
อืม
ดอกดึง ในนี้มีอะไร อะไรเอ่ยจานแบงค์จานแบงค์ว้าวแน่
โอ้โห ปิดตาพุ่งยาจินดามณีพระอุตมะ โอ้โห
นี่
เห็นสมเด็จสามองค์เลยนะพี่กรพัฒน์อ่า โหพี่สามองค์
เห็นป่ะผมหลวงพ่ออุตตมะ
โอ้โหพี่
สามองค์นี้เกินหมื่นสามยังอ่ะแล้วก็
โอ้โห ปิดตาพระอุตมะพงยา
ใช่เหรียญพ่ออุตตมะ
สิวลีพ่อน้อยเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมพี่
แล้วก็
โอ้โห
ปกโพพระเงิน
ปิดตาพระอุตมะปิดตาพระอุตมะอ่า
อ่ะฮือฮากันเลย
แบ่งเดียวไหมครับปิดตาเนื้อยา
อ่ะอันนี้พ่อแดงทุ่งคอกเหมือนทำเหมือนพ่อเต๋ไหม เห็นไหมพ่อแดงพ่อเต๋เขาเขาทำวัตถุมงคลร่วมกัน
อืม
ขนาดผ่านเนื้อดินก็นึ่งดินแบบเดียวเลย
ใช
โอ้โหแจ่มจริงชุดนี้พี่
่ พองาหลอมไม่ละลายเนื้อนวะ
อือ
อ่ะได้ครับ
น้องแชร์บอกพออุตมะพี่นุกุลบอกแบ่งเดียวไหมครับปิดตาเนื้อยา
แต่สามองค์เนี่ยแบงค์เชื่อไหมสามเนื้อเลย
โอ้สี่คลาสสิกมาก
ประเด็นคือเป็นสามองค์สามเนื้อ
ใส่พุ่งกับใบทองคำด้วยนะพี่
แต่อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่กว่าเขาแบงค์
อืมโอ้สวย มันโหดอ่ะพี่พวกนี้ เนื้อยา
อ่าอันเนี้ยโหดอันเนี้ยไม่โหด
อืม โอ้โหสวยนะ
นี่อ่ะหลอมไม่ละลายเนื้อนวะ
เท่าไหร่ครับ
พอพอสง่า เนื้อนวะนะ
อ่า
เอาให้ไปคุ้มครองตัวกัน นี่เนื้อนวะโลหะเหรียญหลอมไม่ละลาย อยากให้มีความสุขกันน่ะ
อืม
พิมพ์กันเยอะๆผมชอบคอมเมนต์ถ้าไม่มีคอมเมนต์เหมือนผมคุยคนเดียวอะนะ
อ่า
ผมก็จะลาเพื่อนๆไปนอนกันละ
เท่าเท่าไรครับพี่ พ่อสง่าชุดกรรมการหายากครับน้องแชร์เมืองการ
อ่ะพอสง่าก็แพงเลยดิ
อ่ะ
เอา เนื้อนวะนะเอาเก้าร้อย
อ่า เก้าร้อยโอ้โหนึกว่าเก้าพันเอาเก้าร้อย
ถ้าผม ถ้าผมจะเปิดไลฟ์มาเพื่อตังเก้าร้อยอ่ะมันไม่ใช่ความสุข
ปิดแล้วตามด้วยเก้าร้อยบาทครับอ่า
ที่สุด
หลวงพ่อสง่าหนองม่วงเนื้อนวะ
แล้วเหรียญเนี้ย เขาเรียกว่าเหรียญหลอมไม่ละลายเพราะว่าตอนเอาไปหลอมทำฉนวนแล้วเหรียญเนี้ยไม่ละลายเหรียญอื่นละลายหมด
ปิดเก้าร้อยพี่วิกรมรอดจันทร์
ครับ
โอ้ปิดกันมาเต็มเลยมีเหรียญเดียวนะพี่
มีเหรียญเดียว
มีเหรียญเดียว
อ่ะแล้วเหรียญเหนียวมากๆอีกเหรียญหนึ่งนี่เหรียญหยุดกระสุนพ่อเต๋
โอ้อันนี้หยุดได้จริง
อันนี้หยุดได้จริง
โอ้ประสบการณ์เยอะ
เหรียญหยุดกระสุนพ่อเต๋
อ่า
เอาหกร้อย
ฮะ
เอาหกร้อย
หกร้อยครับเหรียญหยุดกระสุนหลวงพ่อเต๋ ปิดแล้วตามที่หกร้อยแบ่งอีกแบ่งอีกโหพี่ เหรียญห้ามกระสุนเอาหกร้อยอาจารย์แบ่งปันสุดๆอ่าครับพี่ปิดโอ้โหปิดกันมาเต็มเลยเก้าร้อย
อืมมีเหรียญเดียว
ยังอยู่ยังอยู่เก้าร้อยกันอยู่สักครู่นะครับนี่เอาหกร้อยพี่มาลิสาปิดหกร้อยพี่บัวทองไม่ทันครับอ่าเป็นพี่มาริสาได้นะครับหกร้อยปิดกันมาเต็ม
แล้วสวยด้วยเต็มหมดละก็ให้ไง นี่ ก็ ดอกนี้ อันนี้คือตะกรุดไปกับพ่อลุงวัดท่ากระบือ
อ๋อ
เป็นตะกรุดเงิน อ่าอันนี้เป็นตะกรุดไปกับ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ
มีครับตะกรุดไปกับพ่อลุงเหนือเงินอ่า โอ้คนเริ่มเข้ามาแล้วพี่ๆไปต่อ
ไปไหนล่ะจริงๆเข้ามาเพื่อบอกลา นะครับ อ่าเป็นรายการสุดท้ายของค่ำคืนนี้เลยแล้วคุยกันหนึ่งรายการ
พระชัยวัดหนัง
อ่ะได้
พระชัยสิครับอยากเห็นการประมูลตั้งนานแล้ว
นะครับ
หลวงพ่อป้องวัดหลุมดินปิดตาครับ
เอา หนึ่งจุดสี่ศูนย์ วันนี้
ตะกรุด
รายการสุดท้ายแล้วแชร์
อยากได้ตะกรุดครับพี่บัวทอง
ตะกรุดพ่อลุงใช่ไหมพี่บู
ใช่
เอางี้พี่บูตะกรุดดอกเนี้ยนะ ชะอันนี้คือเป็นตะกรุดเงิน ตะกรุดเงินเนี่ยเป็นทั้งไปกลับและมีเงินกลับบ้าน
อ่าใช่
เอาก็เข้าใจก่อนนะเขาบอกว่าตะกรุด ตะกั่วเนี่ยใช้ด้านคงกระพัน
อืม
อืม
อ่าคำบอกเล่าเนี่ยเป็นคำบอกของพระมหาสุวรรณบประกูดนะตามตำราที่เรียน ถ้าตะกรุดทองแดงแคล้วคลาด
อืม อืม
ตะกรุดเงิน เรียกเงิน
อืม
ตะกรุดทองคำเป็นจักรพรรดิเป็นมหาเมตตา
อืม
ถ้าตะกรุดตะกั่วเนี่ยคือตะกรุดมหาอุด
อืม
นะ อันเนี้ยเขาเรียกตะกรุดไปกลับไป ก็จะได้กลับไม่ตายกลางทางไปรบก็ได้กลับ
อืม อืม
นะไปออกเรือก็ได้กลับและแล้วไปแล้วได้เงินกลับบ้านด้วย
อยากเห็นประมูลพระชัยเดือดรายการสุดท้ายครับเท่าไรครับอาจารย์ตะกรุดอ่า
เอาแปดพัน
แปดพันครับตะกรุดไปกับหลวงพ่อลุงท่ากระบือ
เอาแปดพัน
เพราะแทนที่ลงหน้าเฟซเนื้ออะไรครับอ่า
กระไหลทองครับ
ผมได้รูปแล้วดีใจครับพี่บัวทอง
ขอบคุณมากๆครับ
เอาแปดพันครับพี่ตะกรุดเงินไปกับหลวงพ่อลุงวัดท่ากระบือสุดยอดความรู้ อยากเห็นประมูลพระชัยวัดหนังด้วยครับอ่า
พระชัยวัดหนังอ่ะเดี๋ยวผมได้ให้เป็นรายการสุดท้าย
งดงามมากพระชัยวัดหนังดูง่าย
นี่เขาเรียกว่านะ
ปิดแปดพันพี่บัวทอง
ผมผมผมถ้าใคร ติดตามผมตลอดจะรู้ว่าในกระเป๋าผมก็มีตะกรุดไปกลับเพราะเปลี่ยนวัดชัยมงคล
มีอ่า
และเพราะไอ้เจ้าแบงก์ก็หาใช้
อืม
อันเนี้ย ติดนะติดรถติดตัวไว้นะ
อ่าใช่
คือคุณไปที่ไหนก็แล้วแต่คุณจะไม่ตายกลางทาง
อืมจริงนี่
คุณจะได้กลับบ้าน
ห้องดี
โดยปลอดภัย อ่านี่ดีกว่าคุยถึงองค์นี้กันให้แบบ
อืม
ช่ำๆก่อนจบรายการ ศิลปะของช่างที่แกะพิมพ์ วัดหนัง เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยคือหน้าวัดหนังจะต่างจากหน้าพระอิ่ม เวลาเจออ่าพระถือบัววัดหนังกับพระถือบัวหัวเข่าอะพระอิ่มอะให้คุณจำหน้าก่อนเลย
คือคนแก้คนละคนไง
คนแก่คนละคน หน้าแบบเนี้ยไม่ว่าพระชัยปู่เอี่ยมวัดหนังจะเป็นบล็อกไหนก็คือหน้านี้
คน จริงๆพระชัยวัดหนังมันมีหลายพิมพ์เลยนะที่ถือบัว
โอ้ท่านต้องหลายพิมพ์แต่พิมพ์แล้วน้อยๆ นี่ นะครับ โอ้พี่สุทินอันนี้คือคนดูพระเป็นถ้าหยิบมาปุ๊บเห็นเนื้อนี้ปั๊บบอกเหมือนพ่อทา
คือพระนี่จะร่วมโอ้โหจะเป็น
จะร้อยกว่าปี
เออ
ถ้าหยิบมาบอกอันเนี้ยเหมือนพ่อทา อ่าเหมือนพ่อเงินบางคลานด้วยอย่างเงี้ยคือชัดเจนว่า อันนี้เป็นทองผสมร้อยกว่าปีแน่นอน อ่า ดังนั้นแน่นอนครับ ของอะไรที่เป็นของหลวงปู่เอี่ยม นะ วัดหนัง ผู้ที่ได้ใช้พุทธคุณปู่เอี่ยม เหรียญก็เป็นเบญจ
โอ้โหอันนั้น
หลายล้าน
ปิดตาโอ้โหปิดตาก็เป็นล้าน
ถูกไหมปิดตาก็เป็นล้าน หลายล้าน พระชัย นี่
เนื้อพ่อเงินบางคานหน้าเดียวกับตั๊กแตนครับผมพิสุทธิ์พิสุภา
ต้องหน้าเดียวกัน
ฮิตเลอร์อ่า
ช่างช่างปั้นกับคนเดียวนะ
สองนาทีครับอาจารย์หลวงพ่อเงินก็เนื้อนี้พี่ชายน้อยลุ่มน้ำดำ
ผมอะ ต้องเขียนราคาใส่มือแล้วผมจัดส่งฝันดีให้เป็นรายการสุดท้ายจะได้แขวนวัดหนังต้องจ่ายเท่าไหร่
แท้ดูง่ายมากๆครับน้องแชร์เมืองการ
นะ
เนื้อพระแบบนี้เหมือนจอบเล็กบางคลาน
ยิ่ง ยิ่งเป็นสำริดโอ้โหถ้าเป็นสำริดนี่แพงจัด
ถูก
เนี่ยเนื้อหาพระอย่างเงี้ยถามว่าเป็นพระที่ดูง่าย
คืออย่างนี้
คือธรรมชาติบ่งบอกธรรมชาติ
คนที่เล่นพระใครไม่ใครไม่อยากได้
ก็คือเหมือน
บูเอี่ยมวัดหนังที่เป็นยอดนิยมของวงการ
คือแฟนตรงเนี้ยได้แฟนใช้พุทธคุณด้วยแล้วไว้ศึกษาพระที่ว่ายุคเดียวกันอะ
แล้วองค์เนี้ย เขาเรียกอะไรอ่ะพระชัยวัดหนังต้องจ่าย คือคุณต้องหอบตังค์หลายหลายแสนแน่นอนนะไปจ่ายแล้วถามว่าแบบเนี้ยจะหาที่ไหน
อืม
ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่มี อันนี้เหรอเก๊เพิ่มให้ล้านหนึ่งจริงๆไม่ได้เพิ่มแสนนะ แล้วก็อันนี้ไม่ใช่วัดหนังอะเพิ่มมาอีกแสนหนึ่ง พระดูไม่ได้ยากเลยพระร้อยปีนะครับดูไม่ได้ยากเลย
ดูความดูคือผิวเนี่ยพระ
ถ้าอันนี้หยิบมาเพราะเงินบางคาแบบนี้ก็แท้เลยเพราะทาแบบนี้ก็แท้เลย
อืม คือพระธรรมชาติเขาบ่งบอกความเก่า
เพราะยุคเดียวกันคือร้อยกว่าปี และเอกลักษณ์พระชัยหน้านี้ประคำหลังนั่งบัวเนี่ยชัดเจน
แท้สบายตาครับพระชัยแบบนี้สร้างก้อนเหรียญแท้และสวยดูง่าย
แล้วที่สำคัญคือพระชัยวัดหนังอะ
วัดหนังที่สุดแล้วครับอ่า
จะเล่นเหรอเรา เอามา
พระแท้ยังไงก็แท้ความเก่าเนื้อ
เอา
เขาบอกว่าพระเงี้ยไว้คือได้ใช้ทั้งพุทธคุณได้
บ่งบอก
ได้ใช้พุทธคุณทั้งได้ทั้งประดับบารมี
เราไว้ไว้ดูพระยุคไหนได้นะ
อ่า
เนี่ยดูบ่อยๆปุ๊บเนี่ยพระเงี้ยทำให้ ไว้รับสายตาได้
มาแล้วครับเปิดแรก สามหมื่น บาทเวลาเดินแล้ว สองหมื่น บาทเนี่ยไม่ทันนะครับมาที่ สามหมื่น บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว
โอ้นี่
พระยังต้องเป็นแสน
มาที่ สามหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ สามหมื่นห้าพัน บาทแล้ว มีทะลุแสนแน่รายการนี้
นะ
อืมพระยังต้องเป็นแสน
โลหะเก้าธรรมชาติครับพี่คนธรรมดาสู้ชีวิต
นี่
ทะลุแสนอยู่แล้วพี่มานัท โอ้โห มาที่ สี่หมื่น บาทครับราคาสุดท้ายครับวัดหนังมีแต่เป็นแสนเป็นล้านพี่คมสัน อยู่ที่สี่หมื่นบาทมาที่สี่หมื่นสองพันบาทมาที่สี่หมื่นสี่พันบาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่สี่หมื่นสี่พันบาทมีทุนผมจะเคาะให้มันเลยครับพี่ชมชัย
ครับเอาแค่ว่าการที่คุณจะได้ครอบครองพระชัยยอดนิยมของประเทศไทย
อืม
เนี่ยพระชัยยอดนิยมของประเทศไทยการที่คุณจะได้ครอบครอง มันเป็นเรื่องนะ
เจ้าของเบญจภาคีปิดตาเมืองไทยครับผู้เอี่ยมวัดหนัง
เนี่ย
ถูกต้อง
มาที่สี่หมื่นหกพันบาทมาที่สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้าย
ตะกั่ววัดหนังยังหลักแสน
เออ
ถ้าโลหะวัดหนังนี่คือนะแตะหลักล้านอยู่แล้วครับ นี่ใครจะได้ครอบครององค์นี้ในค่ำคืนนี้ นะ เนี่ยเอกลักษณ์แบบเนี้ยให้รู้เลยไปเจออะ
อยู่ที่
พิมพ์อะ ไม่ต้องไปจำตำหนิหรอกมันไม่มีหรอก
พรุ่งนี้
แต่ถ้าดูว่าเป็นเนื้อทองเหลืองร้อยปีแล้วเอกลักษณ์พิมพ์เป็นนั่งบัวแบบนี้ จ่ายตังค์ซื้อให้ไว นะแล้วเอามาให้ผม
อยู่ที่สี่หมื่นเจ็ดพันบาทมาที่สี่หมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สี่หมื่นแปดพันบาทมาที่สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยบาทครับราคาสุดท้ายทองสามหมื่นพาเหลือไม่ถึงสองหมื่นเลย
อะไรนะ วัดหนังอย่างเดียวอ่ะถ้าซื้อต่ำกว่าแสนได้คุณก็เก่งแล้ว
อยู่ที่สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สี่หมื่นเก้าพันบาทแล้วมาที่สี่หมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยบาทครับมาที่สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับ
ถ้าพระชัยวัดหนังราคานี้
อยู่ที่สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยบาทมาที่สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้าย พระชัยหลวงปู่เอี่ยมวัดนางมาที่สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยบาทครับอยู่ที่สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยบาท ที่พี่มานะชัย
ไม่เคยขออะไรเลยพี่มานะชัยจริงๆ
ปิดไปที่พี่มานะชัยนะครับเก้าสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเอ้ยหกร้อยบาทท้วนโอ้โหปาดร้อยเดียว
พี่มานะชัยจริงๆครับ นะฮะ โอ้แบงค์ ทองสองหมื่นพระสองหมื่นกว่า
โอ้โห อืม
พี่มานะชัย ผมคิดว่า เราสร้างโมเมนต์ประทับใจให้แฟนเพจกัน นะครับ รายการเนี้ย ผมขอพี่มานะชัย หกหมื่น นะครับ ทองสองหมื่น ถ้าปูเอี่ยมวัดหนังอะ สองหมื่นกว่าเขาจะหาว่าเป็นพระเก๊เอา
ใช่จัดไปลูกพี่
นะ
หกหมื่น
ผมขอหกหมื่น
อ่า
แต่เราจะมีโมเมนต์ประทับใจกัน
คือพันนี้ก็ไม่ได้เจอบ่อยเลยนะ พูดถึงอ่ะ
นะฮะ นี่
ครับอาจารย์โอ๊ตปิดหกหมื่นพี่มานะชัย
อ่ะ พี่มานะชัยปิดหกหมื่น นะครับขอบคุณมากๆอย่างนี้
สมเด็จ
อะไรไอ้เจ้าแบงค์
ต้องจะให้พี่มานะชัยต้องให้สมเด็จดิ
ไอ้สมเด็จ
โอ้ยนะวันนั้นอันนั้นจับจับเลยนะพี่
อ่ะ ผมมีของสมนาคุณให้
อ่า
อ่าเนี่ยขอบคุณนะอันนี้คือความประทับใจ
อืม โห
นี่ จริงๆ ผมให้ปู่บุญวัดกลางบางแก้วก็มูลค่าหมื่นกว่าบาท
เออโอ้โห สุดยอดครับของแท้พี่มานะชัยยังต้องมาสุดยอดครับอาจารย์ใจถึงสุดๆอ่า
นะ ผมให้ปู่บุญวัดกลางบางแก้ว อันนี้เพิ่งได้มาเลยองค์สวย นี่กับพี่มานะชัย นะอย่าคิดว่าพระองค์นี้ สองหมื่นกว่าไม่ได้ ถูกไหมทองสองหมื่นหกหมื่นเท่ากับพระสี่หมื่น
สี่หมื่น
ซึ่งแน่นอนครับวัดหนังองค์ละสี่หมื่นนี่คือนะต้องนั่งเครื่องย้อนเวลาไปสามสิบปีที่แล้ว
เออ
วันนี้ยังไม่ได้เช่ากับอาจารย์โอ๊ต
นะแต่พี่มานะชัยให้ ใจมาผม สมนาคุณปู่บุญให้หนึ่งองค์ หัวใจทั้งคู่เกิดโมเมนต์ดีๆในไลฟ์นี้
สุดยอดหัวใจขอบคุณอาจารย์โอ๊ตมากๆครับอ่าโหสุดยอดครับพี่ชมชัย
สองครั้งซ้อน ครับถ้าเพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับไลฟ์วันนี้ พิมพ์ความประทับใจ ให้กับความอบอุ่นของครอบครัวสันขวานของเรา นะพิมพ์ความประทับใจให้กับความอบอุ่นของครอบครัวสันขวานของเรา ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาในวันนี้ นะผมยังมีเนื้อยาจินดามณีปู่บุญที่ได้มาพร้อมกันด้วย
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูกัน
อืม
วันนี้ต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกทุกท่านอบอุ่นจริงๆครับสวัสดีครับ